โอ้ยหนูแมตช์นี้ตีลังกานอนดูก็รู้ว่าต้องชนะแน่นอน ดังนั้นแล้วด้วย energy มันหน้ามันโหนกขนาดนี้พอปิดคิวฮานาบิได้เจ๊ก็เลยตรงไปเปิดหลอดเลยทันทีจ้า ทั้งที่ว่าตอนนั้นเบนซึ่งเป็นป่าทีมเจ๊ยังไม่ทันได้เกิด แถมป่าทีมฝั่งตรงข้ามอย่างฮายาบุสะก็เพิ่งเกิดขึ้นมาอีกด้วย แน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามจึงส่งตัวแทนหมู่บ้านอย่างอีดิทเข้ามาขัดขวาง แต่น้ำน้อยหรือจะขวางไฟอย่างวาเรียได้สุดท้ายนางก็เลยถูกวาเรียปิดคิวไป แต่โทอันนี้จ้าเจ๊ยังไม่ทันได้หัวเราะอย่างสาแก่ใจ ถูกแม่คากุระปาล่มใส่จนขิดไปใน combo เดียวอ่ะโอเคไม่เป็นไรทีมฝั่งตรงข้ามทั้ง carry ทั้ง roam เขาก็ขิดไปเหมือนกัน แล้วเบนทีมเจ๊ก็เลยยังไม่ถอยจากหลอดกระทั่งฮายาบุสะเข้ามาปิดคิวเบนไปได้ถึงแม้เอสเจจะส่งฮายาบุสะกลับบ่อไปเขาว่าสุดท้ายผลของการเปิด fight ในครั้งนี้ก็กลายเป็นว่าทีมโมเจ๊เสียหลอดให้กับทีมฝั่งตรงข้ามไป อย่างไรก็ดีทีมของโมเจ๊ยังไม่ถึงคราวสู่ขิตทีนี้ทีมของโมเจ๊จึงเคลียร์หลอดไปได้แถมยังไม่วายได้ลากส่งอีดิทกลับบ่อไปอีกต่างหากและแม้ว่าณป่าจุดนี้จะเกิด mini fight ขึ้นทำให้อัลฟาสามารถส่งโชกลับบ่อไปได้แต่ฝั่งเจ๊เองก็สามารถปิดคิวฮานาบิไปได้เช่นกันเพราะว่าถึงอย่างนั้นทีมของเจ๊กลับกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบจากพวกมัวแต่เข้าไปนัว fight นั้นจึงไม่มีใครมาเคลียร์ creep เลนกลางเป็นเหตุให้ป้อมกลางของทีมโมเจ๊แตกลง ที่นั้นทำให้เมื่อเพื่อนยกขบวนดงตีนไปเหยียบฝั่งตรงข้ามเจ๊จึงต้องพยายามมากันป้อมล่างแทน และใช่แล้วจ้าอย่างที่เห็นฮายาบุสะฉวยจังหวะที่เจ๊อยู่คนเดียวตรงนั้นเองเข้ามาปิดคิวเจ๊ไปแต่โทดูเหมือนทีมเจ๊จะยังไม่มีใครรู้ว่าเจ๊ขิดไปแล้วเพราะทุกคนกำลังนัวอยู่ที่ fight ตรงกลางแล้วไปไปมาๆก็กลายเป็นว่าทีมของเจ๊เหลือแค่ผู้ใหญ่เบนคนเดียวแล้วก็มีแคล้วนาทีต่อมาถูกฮายาบุสะตามมาปิดคิวไปได้แบบชิวๆแรกใจเจ๊ก็เลยหล่นปิ้วไปเลยจ้าแต่โชคดีที่ว่านาทีนั้นโชว์เกิดมาพอดีฮายาบุสะจึงยังไม่สามารถจบบ้านใหญ่ของทีมเจ๊ได้ด้วยเหตุนี้เกมจึงยืดเยื้อต่อไปแน่นอนว่าหนนี้ถ้าใครพลาดพลั้งก็คงเป็นฝ่ายแพ้ไปเลยในทันทีวันนี้เจ๊จึงตัดสินใจพิมพ์บอกพระแม่เอสเตสให้มาเดินกับเจ๊แทนอ่ะโอเคหนูทีนี้พอเกิดมาใหม่ทีมพวกเจ๊เนี่ยอยู่ดีก็ไปรวมกันอยู่ตรงพุ่มนี้นอนว่าทีแรกจะรอดักฮานาบินั่นแหละแต่ด้วยความที่ creep เข้าเลนกลางแล้วเจ๊จึงต้องออกจากพุ่มมาแล้วก็ไปเคลียร์เลนกลางก่อนเป็นเหตุให้การดักในครั้งนั้นไม่สำเร็จแถมเคราะห์ไม่ดีบักโชยังเสร็จฝั่งตรงข้ามไปอีกด้วยแล้วทีนี้คราวซวยก็มาถึงเมื่อหลอดเกิดแล้วทีมพวกเจ๊กลับไม่สามารถผละไปเอาหลอดได้เลยเนื่องจากกำลังติดนัวเนียกันอยู่ที่ fight ตรงเลนล่างแน่นอนว่าอัลฟาทีมฝั่งตรงข้ามย่อมไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้ว่างไว้นางจึงไปขโมยเอาหลอดคนเดียวนางก็เก็บหลอดไปได้เท่านั้นเองความปังจึงมาเยือนทีมเจ๊ไม่ใช่ปังปุริเย่แต่เป็นปังปีหน้านะหนูบอกเลยว่านาทีนั้นในหัวเจ๊มีแต่คำว่าชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูดูสิจ้าหนูหลอดกำลังจะเข้าประทะที่เลนกลางแล้วอันที่จริงพวกเราควรจะเตรียมตัวเคลียร์หลอดให้เสร็จก่อนเพราะว่าด้วยความที่บักเบนเป็นปลาหมึกเลือดนักสู้นางจึงออกไป fight กับฮายาบุสะจนขิดไปในทันทีวันนี้จึงเหลือแค่เจ๊โชและวาเรียปกป้องบ้านใหญ่อยู่แล้วฝั่งตรงข้ามก็คืออู้หูรอเวลาเลยจ้าพลาดเมื่อไหร่นางเข้ามาย่ำจนวาเรียก็ขิดไปแต่ด้วยความที่นางมีเกาะเกิดนั้นจึงเกิดขึ้นมาใหม่ซึ่งพอดีกับที่เจ๊สามารถเคลียร์หลอดไปได้แต่ถึงอย่างนั้นสถานการณ์ของทีมโมเจ๊ก็ยังคงกดดันอยู่ดีเพราะตอนนี้ป้อมทีมโมเจ๊แตกสองทางแล้วแถมทีมฝั่งตรงข้ามพยายามจะ drive เข้ามาแบบรัวๆซึ่งถึงแม้ทีมโมเจ๊จะสามารถประวิงเวลาด้วยการเคลียร์ creep ไม่ให้เข้าบ้านใหญ่ได้ว่าสุดท้ายพวกเราก็ไม่สามารถฝืนป้องกันป้อมล่างได้จนเป็นเหตุให้ในที่สุดป้อมของเราก็แตกลงแล้วโอ้โหนาทีนี้เจ๊จะปลงดีไหมจ้าป้อมแตกสามทางแล้วจ้าแถมพระแม่เอเตก็จ่ายฮิวใหญ่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหไอ้แม่ย้อยเห็นมันนี่แล้วทีมฝั่งตรงข้ามจึงโถมมันเข้ามาในทันทีเห็นให้โชว์กับเอเตขิดไปคาที่ส่วนเจ๊มีก่อเกิดก็เลยพอเกิดแล้วก็รีบ flick ออกมาโอ้ย motherfucker กูจะปกป้องป้อมได้ ไม่ว่านาทีนั้นก็คือไม่มีเวลาสลับ item แล้วจ้าแต่ดูส่งว่าภารกิจปกป้องบ้านใหญ่ในครั้งนี้มันจะเป็น Mission Impossible นะสิจ้าเพราะนาทีนั้นฮายาบุสะเอาเข้ามาปิดคิววาเรียไปได้แต่จะหนูแต่นาทีนั้นใครจะไปคาดคิดว่าองค์ทอมครูซจะเข้ามาสิงทีมพวกเจ๊ว่าแล้ว irithel อย่างเจ๊กับเบนก็ออกไปเปิดไฟผลก็กลับกลายเป็นว่าทีมของพวกเจ๊สามารถปิดคิวทีมฝั่งตรงข้ามไปได้เกือบหมดตี้แต่เหลือก็มีแค่ฮายาบุสะที่ฝั่งตรงข้ามที่สามารถหนีไปได้ดังนั้นแล้วทีแรกเจ๊จึงคิดว่าสงสัยเราต้องพึ่งหลอดตัวใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้แต่ขอโทษครับเพ่อย่างที่เคยบอกไปว่าผู้ใหญ่เบนมันเป็นปลาหมึกเลือดนักสู้นางจึงกรูเข้าไปปิดคิวฮายาบุสะเพียงคนเดียวไอ้หนูแล้วแบบนี้ก็เฟี้ยวนะสิจ้าที่ฝั่งตรงข้ามตายยกตี้แล้วแบบนี้ทีมพวกเจ๊จะรอช้าอยู่ยายว่าแต่พวกเราก็จะไปขึ้นบ้านใหญ่ของเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปในที่สุดเอ้ยหนูในที่สุดแมตช์ที่ยืดเยื้อไปถึงสามสิบนาทีก็จบลงเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นแมตช์ที่ต้องปลงไม่มีต้นเหตุมาจากภัยพิบัติความมั่นของตัวเองยังดีที่เจ๊กับทีมสามารถฝ่ามาได้อะนะจ๊ะแล้วไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ bye bye